เราสิฟังเพลงแล้ว
โอ้ยหนาวอะนี่ หนาวว่ะ
น้ำมันสิยาย
กินหมากกินหมาก
หากินหมามา เขาจะถ่ายทอดให้บ้านเราดูนะยายๆ สวัสดีคุณสมจิตจ้า
มันคิดประเทศอะไรอีก
<laughs> ฮัลโหลทางดี
มันยังตาหมากง่ายเป็นแบบนี้
ผมเบิ่งสมบัติเรา
ที่ไหนมีหอดผม
ยากแล้วบ่
มันสู้ไปใส่วะ
เอาอยู่นั่นล่ะ
มันปกติดิ
<laughs> อยากไปเบิ่งเลาแหม
แล้วไปหยัง
จักแล้ว
แล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นแล้วถือว่าปกติยังหวางสั่น
มันกินร้อนตะเวนแต่สัน
มาวัดไหนเนาะ
มันไปใส่มันสีน้ำสิ
เลาเบิ่งเลาปิด เลาปิดไฟลัดแมงซื่อซื่อ สวยขยี้ใจ บังเอิญสวย กระเป๋าสมบัติยาย
กระเป๋ายาตัวอยู่นี่ กระเป๋ายากระเป๋าแป้งกระเป๋าหมาก
อาทิตย์หน้าเคลียร์เรียบร้อยแล้วเสาร์อาทิตย์จะพาไปช้อปปิ้งนะยายาย
เสียใส่
เคลียร์เฮียนเคลียร์ซาน
แบ่ง
เอา ก็ทำความสะอาดก็สิพาไปซื้อตู้สิพาไปซื้อจักรยาน สิพาไปตก
ซื้อมาหยังก็ดอกกระเดียตู้ซื้อ
ตก กุ้งสิพาไปกินข้าวอยู่คลองบึงบึง
อืมมื้ออื่นจะไปแห่กันหลอนอยู่
เออ
แห่กันหลอนบ้านมังหาบ
ใส่ชุดสวยๆแว่นตาอยู่ไสแว่นตาเสียแล้วติ
ไปแล้ว
<laughs> ใส่คือคือได้ไหม <laughs> เพิ่นทันได้เห็นอยู่นะ
<laughs> มันเห็นรูปมัน <laughs> นี่หน้ากัน
หัวเราะติ
<laughs>
อ่ะยายเสริมสวยอีกรอบหนึ่ง
เออ แต่ ว่า กูเซ็งคนเนาะ <laughs> เซ็งคนหล่อ <laughs> หัวหลาย
เคี้ยวหมากก็สิทาแป้งติเดะนี่
ห่วย คนสวยเว้ย
บังเอิญสวย
มื้อวันที่ยี่สิบสี่อยู่ดีแม่งก็ได้ไปตักบาตรพญาจักรอีก
เลาเฮ็ดอิหยัง
ตักบาตรคอกหมูบ่เอาผู้ใดบ่เอาพญาถาเอาแม่อำอีกบ่คือเอา
อืม ทำบุญบ่
เออทำบุญลง ลงหมูลงหมูอีแปม
อืม
ข่อยบ่ไปข่อยอยู่เจ้า
นี่มันก็เห็นบอกกูกูหาเจ้าอยู่กับยาย
เอา บ่
ไปอีกแล้วติ
บ่มันมาหาคนนี้คนนี้ วัดถึงว่าสันดอก
อืม
มาหึง
คุณน้องก็คุณน้อง
อ๋อมันสิมันสิไปอีกบ่นี่
อี
บ่หาไป
เออคือบ่บอกมาเล่นนำพญาดอนแหน่ คือบ่บอกมาเล่นนำพญาดอนแหน่
มื้อนั้นมันกินข้าวแล้วมันเมื่อย
รอดีก็ละ
มันผู้ดีจ้ามันคือ
เออเลาผู้ดีอยู่
มันคืออีตอมก็คือคือพ่อก็คือ
ก็ว่าเลาคือพ่อคือแม่
มันขาวไหมอ้วนเต็มเบ้าเนาะ
เออบ้านเราสาวคนมานั่งตรงนี้ค่ะ
มันมาโดนบ่
อ๋อ
ดูเย็น
มาหาถามหายาเพิ่น ยาไปวัด ช่วงนี้งานหลาย บ่พญาสาสิบ่บ้านบัวเอาเจ้ามีเงี้ยไป
อ่าเบิ่งเบิ่งกันน่ะยายเฮ็ดจั่งใดแหน่
กูบ่ย้านแหล้วกูได้กูงาม
มันบ่กัดปากติเดี๋ยวนี้ปูน หือ
บ่
อร่อยดีติ อร่อยแซ่บ
อร่อยแซ่บว่ะ
<laughs> อร่อยแซ่บแม่ยายดำบ่
กูสิกินกล้วยกูก็อิ่มแล้ว
<laughs>
ท้องกูสิแตก
เจ้าเจ้าต้องเอาเขียวปลอมยัดใส่คือคุณยายดำ
กินแล้วต้องคายออก ยำจะรวยจะหลายมัน
แล้วแล้วถ่มน้ำลายไปทั่วทีปทั่วแดน
ได้จักปีละเก้าสิบสองก็สิว่าซั่นน่ะ
ใส่หลายแท้ เอ้า
มึงเรื่องนี้เจ็บว่ะ
คือเป็นอิหยัง
ข้างปลาปักบ่ออกได้อยู่
หรือบ่เอา อั่น เข็มแหย่ออก
เจ็บน้ำกลางน้อยๆนึง
มันจะอักเสบนะ
อันนี้ก็มันเสียนตำแล้วออกอยู่แล้ว
ตามโป๊กโป๊กกระต่ายหยังคือเป่ายาย กระต่ายอิหยังเจ้า
ไปตาไปนาเนอกกันนั่นตาไปนาสองตาพุ่นไปตาหนึ่งอยู่บ้านตาหนึ่งไปนา
บ่ ตาหนึ่ง ตาหนึ่งออกงาน
มีหมากกับน้ำตาลแซ่บๆยังมีใจหลาย
บักงูงิ้วบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ยาย
บักงูงิ้วใส่ดูนี่
นี่แหม
หมาก
อ๋อ
อิหยังกัน
มันคือเป็นหน่วยสี อั่นม่วง
มันสุก
อืม
กินกับน้ำตาลแซ่บผู้ยังสิไปเก็บเอาอยู่นี่แม่
มะนาวโห่น่ะ
เออแต่ละหมากกูไปใส่หั่นใบเอาตานั่นมา
บ่มี
หมากเปียงแหมเออ
อ๋อ เด้ หาหมากแล้วเดะบาดนี้
อันท่านอันนี้มันใส่ได้บ่นี่ของที่วิดีโอให้มัน
ไส
งานป่าเปียงมันได้อยู่มันมันหมด
ได้ เอาไปใส่ อั่น นาฬิกาก็ได้ตั่วหนิ
เอาไปใส่นี่มันเอาให้ผู้คนนี่มัน
อันนาฬิกาใหญ่ไอ้หนุ่ยแหม เอ้า เออ
ทานหนูเอาไปใส่นี่ล่ะอ้ายเอาให้จำ
นี่ ไม่ ไอ้วิทย์เอาให้
ทานไหม เอาให้อยู่เย็นป้าเปียงป้าหนิงตะพุ่นแหม
นาฬิกา อั่น อิหยัง
สี่คู่เนาะให้
ที่บรอดแบนด์น่ะลองไปใส่เบิ่ง
ผู้ใดบ่นี่
แปะเรือนไว้
แม่มาอยู่ดิแม่พะนะถิ่มไปตาหมากูนี่
มันคืออื่นมั้งเหรอ
ฮะ
มันคือไข่มันเหรอ
จักดอก
ใครยังไงเดี๋ยวนี้กูบอกใส่ตาไว้แม่
ไข่บ่เดี๋ยวนี้
บ่มันเป็นอันนี้มันเป็นทานกลางนี่ล่ะ
ค่ะ บ่ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ
เออมันเป็นทานน้อยดิ
แต่ว่าเบิ่งมีแต่ขี้สนิมเดะยาย
เจนี้มันไหนมันอยู่ตาหมากูนี่
อือไปลองใส่เบิ่ง
นี่ใส่ละมีดมาอีกก็น่ะตานั่น
นั่นกูบอกว่ามันเป็นไข่ไข่แหม
ตาเจ้า
มัน
มันเป็น
บ่ดี
เป็นจังซี่
ตาบ่
มันเป็นเอาตานั่นมามันเป็นอันนี้บ่ดิ
ว่าเป็นไข่ไข่บ่เดี๋ยวนี้
แต่ว่า
บ่
ตาเอียงบ่
อันนี้ อันนี้คือไข่อยู่บุ
ว่าตาเอียงมันไข่บ่เดี๋ยวนี้
ใครยังไหนบ้านไหนใส่หยังอยู่อ่ะมีดกูไปใส่อีกหันบัดนี้
นี่แหมยาย
สากตัวนี่
ติ โอ้ย ได้ผู้ตาดีอยู่นำกันเนาะ แว่นบ่ได้ใส่เหลียวบ่เห็นหยังดอก หาหยังบุสมบัติเสีย
มีดไปใส่อีหลีบ่
ซื้อว่าสิเคี้ยวได้ เอายายนึกว่าเจ้านอนแล้ว เตี้ยไอ้หนุ่ยว่าคือปิดไฟตะเวนแท้ซั้นนี่
หวานมันปกติก็ยังว่าอยู่
<laughs> ว่าสิย่างไปส่องอยู่มันนอนอยู่ในห้องติซั้นดอก
แล้วสิเป็นหยังปะนะหลานมาอยู่ก็สิขึ้นฮอดหลานคือเก่า
เออ คิดฮอดเด็กน้อยติยาย
ฮอดไปบุปานนี้
อืม
กูก็ค้าไปวัดเนาะวันศีลกูบ่ได้ไปเบิ่งซ้ำ
<laughs> อืม ตื่นแต่ตีสี่ยังดีติ
ลังโฟมนั่นเราไปเต็มหม้อกอกเลยจ้ะลังโฟมมากันน้องอาจมาเอาไปลังไงเต็มหม้อกอกเลยจิเอาลังไงก็เอารถลาไปเลี้ยวจังเฮียนนั่นลูกน้ำแข็งโคไปมีคนดูบ่
หนาวดีเนาะ อยู่ร้อยเอ็ดก็เย็นเย็น ก็สิบ่เข้ามามันเย็น
บ่ภาพเมื่อวานนี่
นี่
ฝรั่งบ่มีติ
ว่าหั้นเบิ่งกินข้าวหมื่นกว่าพู้นน่ะ
ฝรั่งน่ะ
อืม
แต่บ่มีความเว้ากับเขา
เอ้า ข้อยเว้านำเพิ่นอยู่เดะล่ะ
ว่าว่าบอกอีโนอีนี่ไป
ยามมื้อเช้าตื่นบ่ทันเดี๋ยวนี้ นอนตื่นสาย <laughs>
โทรไปถามจริงสิฮอดไปน้องเมีย
แม่หน่อยคิดถึงแย่เลย เลยว่าจั่งซี้
โทรไปหามันไง
คุณอีเลาโพสต์ลง อั่น บ่ายบ่ายทันได้ฮอดดอกติ เห็นมันว่าถึงไสแล้วน้อจั่งซี้ เอ้า เด็กน้อยหมู่นี้ไปแล้วตั่วนี้ซั้นดอก นิรา สวัสดีจ้า มาตำแรงคักแท้ยาย อืม แต่ว่าหนาว หนาวหมดอาทิตย์แล้วว่านั่น
มีดกูไปใส่ว่ามันอยู่เตียงพุ่นน่ะ
ป๊าด คือแดงแก่วายแท้ยาย
แบ่งใจไว้ถูกใจนะหรอก
อร่อยแซ่บ
เออแซ่บอืมหมานี่มันกินแซ่บนะ มันจักบรรยากาศเนี่ย
มันคืออะไรยาย
เขาเรียกว่าสากตำหมาก ก็สากเขาไม่ถึงมึง
ฉากทองแดง
คำคำเลยเว้ย
อืม
อืมคือมาจำ
เอาเพิ่น
มันถามว่าถึงว่าเดียว
เพิ่นมีรถแห่อยู่บ่
ว่าว่าสองโตกันถาม
อืม
จังเลยเนี่ยจังหมอลำจังกองเงา
มันเดี๋ยวทีละว่าเดียว
อืมกอง
ไปเด้อยาย
กองเงากับกองเงามาจากกัน ราชสีห์ คนดัง
หัวแม่หนาวเลย
คนนี้
ไปกินลาบงัว
เออร้านยังถู มันคือเรื่องไม่จะลาบหัวหวานทั้งลาบทั้งต้มทั้งแก้วห้อน
โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ
รู้ว่า เรื่องแม่ออกร้านนี่มันที่โขงกูไปกินบะกำหรอก บอกกายก็ไปอยู่บอกกายไปเที่ยวสามมื้อ
แล้วไปใส่ยาย
ไปจังหวัดกาญ
ป้าถอยอยู่ข่อยเบิ่งในนั่นดู
เออสามมื้อนี่แหละเบิ่งมาอยู่
ฮัลโหลทอมชาย
ยากใจมื้อนี่ไปน้ำเขา
ไปอิหยังอั่น อสมบ่
บ่ไปงานน้ำแม่ยายหนูบ่แม่เฒ่าก็บอกกันนั่นแม่เฒ่า กูเคยเป็นหวยหรอหวยอย่างเด้ บอกกันนั่น บอกลูกเคยเป็นพาเมียบ้าน ไปหาเจียว
นอนรถยังไปอันนั้น
โอเคค่ะบ๊ายบายจ้า
มันมียากใจหรอ